ทักษิณแฮปปี้ไปงานเลี้ยงต้อนรับกลับเจอคนเก่าคนแก่ อาการปวดหลังดีขึ้นทันตา ในวันที่ 3 ของเดือนมีนาคมปี 2567 นั้นนายทักษิณชินวัตรผู้มีชื่อเสียงในวงการการเมืองไทยได้ทำการเยี่ยมชมเมืองเหนือของประเทศและเขาไม่ได้มาเดินทางมาคนเดียวแต่ยังมีครอบครัวที่ให้กำลังใจและรักและมาร่วมด้วย เขาได้มาร่วมกินกาแฟในร้านชื่อดังของเชียงใหม่และก็เจอกับนักข่าวที่รอคอยอยู่เพื่อสัมภาษณ์ นักข่าวที่มาเจอก็ไม่น้อยนะและเขาได้ถามเกี่ยวกับสุขภาพของนายทักษิณว่าเป็นยังไงบ้างนายทักษิณก็เปิดเผยว่าเขายังมีอาการปวดหลังบ้างและต้องพ่นสเปรย์เพื่อแก้ปวดอยู่ส่วนการเลี้ยงเมื่อคืนก็มีความสุขดีในการเจอกับคนเก่าหลังจากออกไปจากบ้านมานานถึง17ปีแต่นายก็ไม่ได้ให้คำปรึกษาอะไรเลย นายก็เฝ้าตั้งต่อหลังเที่ยงคืนซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาต้องเบิกโอทีไปก่อนที่จะนอน ในวันที่ 16 มีนาคมปี 2567 เวลาประมาณ 8:45 น.ที่ร้านคาเฟ่เดอะโอเอซิสนายทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีเก่าและครอบครัวของเขาได้มาร่วมรับประทานอาหารเช้าและเครื่องดื่มด้วยกันซึ่งเขามีรูปลักษณ์สดใสและไม่มีอาการที่แสดงให้เห็นถึงความเจ็บปวดที่เคยมีมาก่อนแต่เขายังต้องพ่นสเปรย์แก้ปวดอยู่และก็เรียกรายชื่อนักข่าวมารับประทานอาหารด้วยกันซึ่งเมื่อถามถึงการรับประทานอาหารค่ำกับนายกเมื่อวันก่อนทักษิณกล่าวว่าอาหารมีรสชาติอร่อยและบรรยากาศในงานดูดีเนื่องจากมีคนเยอะมาก นอกจากนี้เขายังมีโอกาสเจอกับคนเก่าบ้านเก่าซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาและเมื่อถามว่านายกรัฐมนตรีได้ขอคำปรึกษาจากเขาหรือไม่เขาก็บอกว่าไม่เลยเนื่องจากเขาต้องไปประชุมต่อเกี่ยวกับปัญหาไฟป่าและเขายังอยากประชุมเกินเที่ยงคืนด้วย ทั้งนี้ก่อนที่เขาจะเข้าไปในร้านกาแฟและชวนนักข่าวมาร่วมด้วยกันในร้านคาเฟ่ ทั้งนี้ภายในร้านยังมีครอบครัวของเขาที่มาพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์น้องสาวนางสาวพินทองทาคุณากระวงชินวัตรและครอบครัวอื่นๆอีกด้วยซึ่งมาเพื่อร่วมสนุกและสร้างความอบอุ่นในวันนี้